โอเคนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแบงค์เกมเมอร์ทีวีนะ วันนี้ก็คุณพีก็ไม่อยู่นะ อยู่ข้างผมนี่แหละ แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่น Minecraft นะโอเคก็
Minecraft มันอัปเดตอะนะ
วันนี้ก็จะมาสอนโหลดตัว root กับ SD Game Hacker นะ
เดี๋ยวลองรีวิวก่อน
โอเค ก็เอานะ ก็พิมพ์ว่า SD เป็นว่า GAME Hacker นะ
โอ้ยเชฟปูไม่ได้
คุณพิมพ์ SD Game แค่นี้นะ Hacker ส่วน Hacker กับ 3.0.1 มันก็ขึ้นมานะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาสอนโหลด 3.0.1 นะ จะมาสอนโหลด 3.1 นะ ก็คลิกอันแรกเข้าไปเลยนะ พอคลิกอันแรกใช่ไหมฮะ เลื่อนลงมานะฮะ เลื่อนลงมา นี่ฮะ คุณจะเห็นอันแรกนะฮะ คุณก็คลิกตรงฟรีเนี่ยนะ โอเค ก็คลิกตรงฟรีปุ๊บนะ นี่ฮะ มันก็นี่นะ โอเค เราก็เลื่อนลงมานะ นี่ฮะ ถ้าคุณกดช่องสี่เหลี่ยมนี่นะ กดปุ๊บแป้นพิมพ์ขึ้นปุ๊บใช่ไหมฮะ ให้คุณพิมพ์ตามนี้นะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะ พอคุณพิมพ์เสร็จปุ๊บ คุณก็กดตรงนี้นะ โอเคนะ คุณก็จะได้ SD Game Hacker มาแล้วนะฮะ โอเคนะ คุณก็จะได้หน้าตาอย่างนี้มานะ รอสักครู่นะ นี่นะ คุณก็จะได้หน้าตาอย่างนี้มานะ โอเคนะ คุณรูทเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ คุณเข้าโปรแกรมปุ๊บ ให้คุณกด yes นะฮะ แล้วก็มันก็จะให้คุณรอนะฮะ ห้ามกด no เด็ดขาดนะ
อืม
โอเคนะ น่า
<laughs>
นะฮะ ให้คุณกด yes เฉยๆนะ โอเคครับ